ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชคปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ โอ้ย เป็นจังไดเนาะค่ะผู้ใดถือเล่าแน่เนาะค่ะ โอ้ยเจ็ดจับคู่เดียวเลยเนาะค่ะเจ็ดเนี่ยมีคู่จับให้คู่เดียวเลย นี่ค่ะ72เนาะค่ะมันจะเด่นมี8กับมี7เนาะค่ะถ้า2เนาะค่ะแม่คู่ถ้า7เนาะก็จะจับให้72เลยสำหรับเล่าหมู่บ้านนี้เนาะค่ะมันออก6 7 2 7เสียดายเด้อค่ะเสียดายยังติ727แต่แม่คู่ไปไทยไหมค่ะ เสียดายแห้ง ค่ะตอนนี้ก็คือยังบ่ทันได้คำนวณตัวเล่าเนาะค่ะคือวันนี้เนาะค่ะที่แม่คู่ได้มาเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ คุณตาเนาะค่ะคุณตาท่านโทรมาบอกนะคะแล้วเพิ่นก็ให้ เลขสูตรอีกสูตรหนึ่งเนาะค่ะให้เฮามาเพิ่นบอกว่าสูตรนี้ก็เดินดีเพิ่นวางเสียเนาะค่ะเพิ่นบอกให้ด่วนๆเลยเนาะค่ะเพิ่นเด่นอยู่ที่6เนาะค่ะอันนี้คือสูตรหนึ่งนะคะไม่เกี่ยวกับสูตรหลักหน่วยหลักสิบเด้สูตรของคุณตาสูตรนี่อาจจะบ่เกี่ยวกันกับ สูตรหลักหน่วยหลักสิบคุณตาบอกเนาะ เพิ่นจับคู่ให้พร้อมเพราะว่าสูตรนี้จับคู่ได้เพิ่นว่า รอบที่แล้วเนาะค่ะรอบที่แล้วงวดที่แล้วนี่เราจับได้ก็คือ703เนาะค่ะ703ตัวเลขหลักของเพิ่นน่ะเพิ่นก็จะมีให้เนาะค่ะเพิ่นก็จะมีให้ ว่างวดนี้ สูตรนี้จะเด่นหยังจังเสียเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครู่จะขีดให้เด้อ ขีดว่างวดนี้สูตรนี้เพิ่น จะมีจักตูแล้วเพิ่นจับให้เฮาจักตูจังสี่เนาะค่ะเนาะ สูตรของคุณตานี่เดินดีเด้เดินดีมากๆเนาะค่ะเดินดีมากๆ คุณตาบอกว่าจังสี่เด้อค่ะ จริงๆอ่ะ เพิ่นอยากเด่นเก้าในสูตรนี้เนาะค่ะเพิ่นก็เลยจับ9และ6ใส่กันเนาะค่ะเพิ่นจับ9และ6ใส่กัน สูตรของเพิ่น มันจะมีเนาะค่ะมันจะมี มี1มี2ปากกาคือบอกแค่ มี5มี9นะคะ สูตรนี้ของคุณตานะคะ เพิ่นมาเพิ่นอยากเด่นเก้าอยู่สูตรนี่เนาะค่ะเพิ่นอยากเด่นเก้าอยู่แต่เพิ่นก็ ไปเด่น6แทนเนาะค่ะเพิ่นมาไปเด่น6แทน แต่ เพิ่นจะบอกแม่ครูลักษณะจังสี่เด้อค่ะ เพิ่นจะจับคู่ให้เฮาเนาะเพิ่นจะจับคู่ให้เฮาเพิ่นว่าอันนี้คือสูตรของคุณตาเนาะค่ะเพิ่นว่าสังเกตดูเพิ่นว่าจังซี่ สังเกตเมืองเด้อว่า เลขหลักร้อยนี่ มันจะมากมาเพิ่นว่าจังซี่เพิ่นสอนแม่ครูเฮ็ดพร้อมว่าสูตรนี้คำนวณจังใดแบบใดเนาะค่ะเพิ่นก็ให้เฮาเอา เลข ของรางวัลที่1นะคะก็จะเป็น603แม่นบ่ค่ะเอาตั้งไว้เนาะค่ะเอาตั้งไว้แล้วเรานับไปข้างบนเฮ็ดไปเป็นแถวเพิ่นว่าจังซี่เฮ็ดเป็นแถวแล้วเป็น ถ้าเป็น6เนาะค่ะก็ข้ามไป ก็ ขีดไปเป็น8เพิ่นว่านี่พอ8แล้วก็ขีดเนาะค่ะขีด8แล้วก็มันก็จะเป็น9เป็น0เฮาก็เอา0ลงเพิ่นว่าจังซี่เนาะเพิ่นก็จับให้เนาะค่ะแต่ตัวที่ท่านตัดออกก็คือ80เนาะ80คือเพิ่นจะเอาไปบวกใส่คำนวณ ตัวหลักหน่วยหลักสิบพร้อมเพิ่นก็เลยได้มาแบบนี้เนาะค่ะซึ่งงวดวังหันนี่เพิ่นเด่น7แม่นบ่คะเพิ่นเด่น7 7นี่เพิ่นย่านเนาะค่ะเพิ่นย่านเพิ่นว่า ถ้ามันหลอดมาอยู่หลักร้อยว่าซั่นเพิ่นเลยจับใส่703เนาะค่ะ703โอ้ยคุณตาแต้มเดียวแต้มเดียวนะคะคุณตาก็ได้อยู่นะคะก็ ขอขอบบุญขอบคุณนะคะที่ มีสินน้ำใจให้คุณตาเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครูจะจัดการให้เนาะค่ะโทรไปบอก คุณตาแต่เช้าๆพุ่นนะคะคุณตาเลยให้สูตรนี้มานำพร้อมแล้วก็สอนวิธี คำนวณสูตรด้วยเนาะค่ะคุณตาเพิ่นสอนให้แม่ครูเนาะค่ะส่วนเลขลาวนะคะเลขลาวเดี๋ยวแม่ครูคำนวณแล้วแม่ครูก็จะเฮ็ดอีกคลิปนึงเนาะค่ะดีใจพอเลข72ด้วย72นะแม่เป็นของปู่อยู่แล้วเนาะค่ะแม่ครูก็ตามอยู่แต่ว่าเลขคำนวณน่ะมันจะมีถ้าเป็น 4 มันจะเด่นแค่42จังเสียนเนาะค่ะค่ะเป็น9จังเสียนไหมค่ะ9มันก็แค่90 92เนาะแต่แม่ครูจะเด่นให้เลยเด้นี่เลข ถามแม่ครูขีดสองเส้นจังสี่คือตัวเด่นเนาะค่ะตัวเด่นแต่มันก็ไม่บ่กี่ตัวนะ1 2 3 4 4ตัวหนึ่งไหม เนาะ4ตัวที่อันแม่ครูอันนี้คือแม่ครูฝันเนาะค่ะฝันแม่ครูก็เลย เอาลงให้อีกแต่มันไม่เด่นก็เลยขีดตัวเดียวเนาะค่ะขีดเส้นเดียวนั่นคือ เล่าเนาะค่ะเสียดายเสียดายมากๆเนาะค่ะเกือบเข้า3ตัวอีกแล้ว ค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวแม่ครู่ก็จะ จับให้อีกเนาะค่ะสูตรเล่านี่ค่อนข้างแน่นอนอยู่เนาะค่ะรู้สึกว่า อาทิตย์นี้เนาะค่ะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทั้งอาทิตย์แม่ครู่ก็ได้มาตลอดแต่ล่องเนาะค่ะล่องเพราะว่าสูตรนี้ก็ได้มาจากคุณตาอีกคือกันค่ะสูตรเลขเล่านี่ ได้มาจากคุณตาเนาะค่ะเพิ่นจะให้คำนวณให้เนาะค่ะแต่ว่าสูตรหลัก เลขเล่านี่อาจจะบ่สามารถ เว้าลงไปใน YouTube ได้เนาะค่ะคุณตาว่าให้คำนวณเห็นเจ้าโหลดเพิ่นว่าจังซี่เนาะบ่เอาลงดอกเพิ่นว่า ก็เลยตามคุณตาเนาะแต่สูตรไหนที่ท่านบอกว่ามันคำนวณง่ายๆบอกท่านเจ้าไปโหลดแม่ครู่ก็จะเฮ็ดให้เนาะค่ะของคุณตาเนาะค่ะอย่าลืมอย่าพลาดเด้อ งวดนี้คุณตาจับให้จังสี่เด้อค่ะสูตรใหม่ที่ได้03เนาะค่ะได้0ค่ะได้03เต็มๆงวดก่อนพุ่นเพิ่นมาได้ คือมันจะมี90 36เนาะค่ะที่มันเป็นต่องวดมาเลย เพิ่นก็เลยล่องทรงให้มึงเพิ่นว่าจังสี่เพราะว่างวดนี้เพิ่นก็ได้703เพิ่นว่าจังสี่เนาะ งวดนี้ตัวที่เพิ่นเน้นๆก็ตามที่แม่ครู่ขีดเลยนะค่ะ สูตร เลขของคุณตาสูตรใหม่ล่าสุดเนาะค่ะสูตรใหม่ล่าสุดเพิ่นเด่นเพิ่นให้วิ่ง6นะคะแต่ไม่เกี่ยวนะคะบ่เกี่ยวหลักหน่วยหลักสิบเด้อ คุณตาจับให้60 61เนาะค่ะ60 61แล้วก็9381เนาะค่ะ42 42เนี่ยคันผู้ใดจับเพิ่นว่าไปกลับแน่เด้อเพิ่นว่าจังซี่42นี่42เนี่ยคือไปกลับเพิ่นว่าจังซี่คันผู้ใดจับแต่มันก็บ่หลายคู่เด้เพิ่นจับมาให้เนาะค่ะแล้วก็57เนาะค่ะเลข3ตัวเพิ่นจับให้857เนาะค่ะแล้วก็6ขอโทษค่ะ961เนาะค่ะ เลขของเพิ่นเนาะค่ะนี่เลขสูตรนี่มันจะเป็นแบบนี้เพิ่นว่าเลขสูตรนี่มันจะเป็นแบบนี้ สูตรนี่มันจะมีตัวเด่นที่สุดคือ1259 1259เพิ่นจะเอามาจับใส่เลข6เพิ่นจะเอามาจับใส่เลข6เนาะค่ะ เพราะว่า6มันเด่นแต่ที่ว่าเอา6มาแต่ใส่นี่ สูตรของเพิ่นเนาะค่ะสูตรของเพิ่นบ่ได้ให้บอกเนาะค่ะแต่ว่า คำนวณออกมาเป็นยังไงเนาะค่ะตัวนี้เพิ่นก็คำนวณออกมามันก็จะเป็นมี1มี2มี5มี9เนาะค่ะเพิ่นก็มาจับใส่เลข6นะคะเลข6 2มีหยัง1มีหยัง5มีหยังจังซี่เนาะค่ะแต่ก็บ่หลายตัวเด้แม่ครู่สังเกตเมืองว่าเพิ่นจะจับเลข1หลายกว่าเนาะค่ะเพิ่นจะจับเลข1หลายกว่าเน้น93กับ61เพิ่นว่าจังซี่เน้นๆเลยเนาะค่ะ แต่สูตรนี้เนาะค่ะสูตรนี้ค่ะมีนั่น เพิ่นจะพยายามคัดเพิ่นว่าเพิ่นจะพยายามคัดออกให้หน่อยที่สุดแล้วก็จะส่งให้อีกรอบนึงเนาะค่ะคือจะจับตัวเด่น งวดที่แล้วเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นได้ทั้งสองตัวอยู่ได้เทิง79แล้วก็03เนาะค่ะแต่ว่ามันเข้าแต่สองตัวปกติมันสิเข้า3งวดบางหันนี่มันเข้าสองตัวเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยส่งมาให้แม่ครูนะคะสูตรใหม่ล่าสุดนะคะจริงๆแล้วคุณตามีหลายสูตรเด้ค่ะมีหลายสูตรเป็น ของฮานอยของลาวจังสี่ของเพิ่นก็มีเนาะค่ะเพิ่นก็พยายามสอนแม่ครูเพิ่นว่า พ่อเอาไว้ทำมาหากินได้อยู่ได้แม่ครูเพิ่นว่าคุณตากับพ่อได้อันนิดๆหน่อยๆน้ำมันอยู่ตลอดอยู่เพิ่นว่าจังซี่เนาะ บางสูตรท่านก็ยังไม่ได้สอนเนาะค่ะแต่ว่าสูตรนี้เพิ่นสอนแล้วเรียบร้อยแม่ครูก็เอามาจับเนาะค่ะเอาไปพิจารณามึงนะคะสูตรใหม่เนาะค่ะเอามาเปรียบเทียบกับหลักหน่วยหลักสิบของคุณตาเนาะค่ะหลักหน่วยหลักสิบนี่บ่พลาดค่ะของคุณตานี่เยี่ยมมากๆเนาะค่ะสุดยอดเลยเนาะสุดยอดเลย สังเกตมึงนะคะบางครั้งมันจะมาด้วยกันนะคะบางที่เพิ่นให้หลักหน่วยหลักสิบนี่ บางครั้งหน่วยต่อหน่วยนี่มานํกัน10ต่อ10มานํกันบางครั้งก็ตัวที่เพิ่นเด่นน่ะไหมคะมันก็จะมานํกันแต่มันจะสลับกันเนาะค่ะ หน่วยมาอยู่10 10ไปอยู่หน่วยจังสี่กะมีเนาะค่ะเพราะฉะนั้นเลขวิ่งเนาะค่ะผู้ใดที่มักแล่นมักไอ้เมื่อยนี่ คือสามารถเอาไปแล่นได้เลยสำหรับเลขของคุณตาที่เพิ่นขีดเด่นๆให้เนาะค่ะ โอ้ยเสียดายค่ะแม่ครู่มั่นใจ9กับ7ได้วางหันเนี่ยแม่ครู่ซื้อน่ะมีแต่9กับ7เลยเนาะค่ะงวดที่แล้วมีแต่9กับ7เลย แล้วแม่ครู่น่ะก็สีได้หน่อยเนาะค่ะก็สีไอ้นี่แล้วก็แม่ครู่ก็บอกลง YouTube ว่าแม่ครู่จะตัดแต่7 9จังเสียเนาะค่ะเพราะว่ามันออกดูแม่ครู่ว่าเนาะบ้าปูไห้คักๆกิบ่ติดไว้จักหน่อยอยู่บ่ว่าซั่นแม่ครู่เลยไปติดไว้ ยานผิดอีกว่าแม่พี่น้องถือ30 บาท ว่าอยากอาย <laughs> อยากอายเนาะค่ะกะ ได้ลอตเตอรี่อยู่ค่ะได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่งอยู่เนาะกะดีใจอยู่ ดีใจได้หน่อยได้หลายก็ดีใจล่ะมาเอาขึ้นเล่าเนาะค่ะมาเอาขึ้นเล่าอีกมื้อคืนนี้เนาะค่ะเพราะว่า ปูเพิ่นก็จับให้ล่ะดีใจนะผู้ที่ถูกรางวัลที่2นะคะดีใจบอกข่าวเนี่ยเพิ่นถึงรางวัลที่2งวดที่แล้วก็ถึงรางวัลที่2เนี่ยค่ะงวดที่แล้วก็ถึงรางวัลที่2ใกล้แล้วปู่เฮาใกล้จะได้ให้โชคใหญ่แล้ว วังหันนี่ก็มีผู้มาไหว้เนาะค่ะวังงวดที่แล้วนี่เนาะค่ะก็มีผู้มาไหว้ปูเนาะค่ะเพิ่นถึงรางวัลที่2 2ใบ งวดนี้เนาะค่ะงวดนี้ถึงรางวัลที่2 5ใบเพิ่นโทรมาบอกเนาะค่ะเพิ่นโทรมาบอกแม่ครูเอ้ยเดี๋ยวสิไปหาอยู่ดอกให้อันเคลียร์อีหยังให้เรียบร้อยเกินเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ระยองเพิ่นว่าจังซี่เนาะเคลียร์หยังเรียบร้อยแล้วสิไปอันไหว้ปู่เด้อเพิ่นว่าโอ้ยจะแม่นดีว่าซั่น เพิ่นก็มาร่วมงานค่ะมาร่วมงานวางที่ฉลององค์ปู่เนาะค่ะเพิ่นมาร่วมงาน กลับไปเพิ่นว่างวดวางหันก็ได้อยู่หันได้บ่หลายแต่ว่างวดนี้ได้หลายเพิ่นว่า ได้รางวัล ที่5เนาะค่ะได้รางวัลที่5เอ้ยได้รางวัลที่2 5ใบเนาะค่ะงวดวังหันนี่อันนี้เพิ่นมาแล้วเนาะค่ะเพิ่นมาไหว้ปู่แล้วเนาะค่ะมาไหว้ปู่ก่อนที่เฮาจะเฮ็ดบุญให้ปู่เนาะค่ะได้รางวัลที่2 2ใบใกล้แล้วค่ะใกล้จะเป็นรางวัลที่1แล้ว เนาะค่ะก็ดีใจนะค่ะดีใจกับปู่ที่เพิ่นถือเนาะค่ะดีใจนำผู้ เพิ่นถือเนาะเสียใจนำกับคนที่บ่ได้แม่ครูก็คือกันนั่นล่ะค่ะได้หน่อยๆแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ คือ บุญบารมีเนาะค่ะบุญบารมีบุญเฮาอาจจะมีซ้ำนี่เพราะว่าปู่บอกไว้ว่า ผ่านเดือน3ไปเนาะค่ะแม่ครูก็นึกว่ามันพ้นแล้วบัดมามึงอ้าวมันบ่ทันเนี่ยพ้นเดือน3ตอนนี้มันอยู่ มันพูดมันที่12 12 13บ่คะถึงจะพ้นเนาะค่ะแต่แม่ครูคิดว่า พ้นเดือนมีนาพุ่นละจังสิโชคดีเนาะค่ะเพราะว่ามันได้หน่อยเกินเนาะแต่เพิ่นก็บอกอยู่ว่า โชคใหญ่จะเข้ามาแต่ว่า เก็บเล็กผสมน้อยไปก่อนให้ผ่านพ้น เดือน3ไปก่อนเพิ่นว่าเพราะว่า จริงๆอ่ะโชคแม่ครูน่ะมาแล้วแต่ยังมาไม่เต็มเนาะค่ะเพราะยังไม่ผ่านเดือน3อันนี้คือปูมึงไห่เนาะค่ะมึงไห่แม่ครูเนาะค่ะแต่นี่ก็ยังไม่ได้ผ่านเดือน3เนาะเก็บหน่อยๆไปก่อนค่ะกับ ขอบคุณนะคะขอบคุณอนุโมทนาบุญทุกทุกสู่ทุกคนนะคะที่ร่วม กันทำบุญให้กับปู่เนาะค่ะ ผู้ใดบ่ได้ก็เสียใจเนาะค่ะผู้ใดได้ก็ดีใจนำเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ ที่มาร่วมบุญนำปู่เนาะค่ะ มื้ออื่นค่ะมื้ออื่นวันที่3เนาะค่ะแม่ครูก็คงจะทำตัวเลขเนาะค่ะทำตัวเลขอีกเนาะค่ะงวดที่แล้วเฮาเฮ็ดไว้เนาะค่ะเฮาเฮ็ดไว้ ก็คงจะ เตรียมให้ครบอีกคือเก่าล่ะเพราะว่าคันครบแล้วเฮามีความรู้สึกว่าตัวเลขมันชัดเจนเนาะค่ะมันขึ้น จำได้บ่คะคลิปแรกปู่ว่าอ้าวเก้ามันบ่ไปไสตอนนี้มันนั่งตอดหมอดอยู่เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะผู้เฒ่าแล้วบ่หนีเมื่อวานแม่ครู่มึงท่านเจ้าไล่สดออกรางวัลเนาะค่ะออกรางวัลเห็นผู้เฒ่าผู้ชายสองคนเพิ่นว่ามีผู้ชายสองคนเป็นผู้เฒ่านะ สีมาเนาะค่ะเห็นผู้เฒ่าสองคนจับรางวัลท้ายสองตัวดีใจว่าสันปานถือแล้วออกมากะถืออีหลีเนาะค่ะโอ้ยนะคะบุญวาสนาได้หน่อยอีหลีค่ะ เอาปังๆรวยๆเนาะค่ะกับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ถ้าอยากมึงเลขของปู่ดำเนาะค่ะบางที่ก็อาจจะซาแน่ ให้แอดไลน์มานะคะก็คือ 0624914389 แม่ครู่ให้เขากลุ่มฟรีเลยนะคะให้เขากลุ่มฟรีเลยแล้ว แล้ววันที่3เนาะค่ะก็จะเฮ็ด อีกเนาะค่ะตอนนี้ ที่จริงอ่ะ แม่ญาติอ่ะเพิ่นพยายามบอกเข้าเลยว่ามัน79 79เพราะว่าเพิ่นอยากได้บันไดเนาะค่ะเพิ่นอยากได้บันไดค่ะผู้ใดเนาะค่ะ พ่อเนาะค่ะพ่อ มีแห้งที่จะมาเฮ็ดบันไดให้เพิ่นมันอีกบ่หลายไหมค่ะมันอีกแค่ลงไปอีกนิดเดียวมันอยู่ที่ถ้ามันจะแพงก็คือเหล็กเนาะค่ะเหล็กเขาต้องใส่แบบว่าหนากว่าเก่าเนาะค่ะแล้วก็ใส่ตอหม้ออีก2อันเนาะค่ะเหล็กถ้าอยู่ด้านล่างนี้อาจจะใช้แบบหนาเลยเนาะค่ะเพราะว่ามันอยู่น้ำหนามันอาจจะเข้าสนิมอันกัดก้อนไปจังซี่เนาะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาหนากว่าเก่าเนาะค่ะผู้ใดพ่อมีกำลังมีโชคมีลาภกับปู่แล้วมาซอยเพิ่นเฮ็ดเนี่ยเด้อค่ะแม่ญาติจะได้ขึ้นมาสบายเพิ่นขึ้นมามือบุญตรงนี้แม่ครูเจ็บไปเบิดเนาะค่ะปวดบักคักจนคิดว่าล่มบ่พุ่นละค่ะค่ะจังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณที่เขามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อกดติดตามเนาะค่ะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งถ้าเฮากดกระดิ่งอีกซ้ำนึงมันจะแบบติดตามทั้งหมดเวลาแม่ครูเฮ็ดคลิปมันก็จะเด้งขึ้นไปค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ